ฮะเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยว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 
อันนี้เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แห่สวัสดีครับผมริวครับและนี่ก็คือดอนครับ และนี่ก็คือซับครับ และนี่ก็คือปอนครับ และนี่ก็คือแจ็คกันนะ และนี่ก็คือคลิปเด็กปทุมสู่วัยรุ่นสยามครับ
ตรงนี้นะครับ
อะไรผู้โดยสารโปรดทราบอะไรเนี่ย เราถึงสยามแล้วครับเราถึงสยามแล้วครับ เราถึงสยามแล้วครับ
ครับผม
และเราก็ถึงสยามแล้วครับเราเป็นวัยรุ่นไทยครับเราต้องไปหอศิลป์ครับเราต้องไปเสพงานศิลป์เสพงานอาร์ตนะครับ
โดนด่าโดนด่า
เราต้องไปเสพงานอาร์ตนะครับทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่หรอครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ถึงครับกล้องไม่ถึง ทุกคนครับขณะนี้เวลา 12 นาฬิกาเกือบจะ 35 นาที
32 32
มาถึงตั้งแต่ 10 โมงกว่ายังไม่ได้เข้าหอศิลป์เลยครับทุกคนแล้วเราจะได้เข้าหอศิลป์แล้วตบมือ
มีคนช้าด้วย
ใช่ตัดภาพไปหอศิลป์เลยไป ร่มเย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุข
เดี๋ยวก็ร้อนเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
คนร้อนเลย และแล้วเราก็ถึงหอศิลป์ครับทุกคน
คนเยอะมาก
แน่นแน่นปาดแน่นแน่นทุกชั้นแต่ไม่น่าเชื่อนะคนแน่นขนาดนี้เขาจะปิดเดือนสิงหาเขาไม่น่าเชื่อเลย
ก็ประเทศไทยนะประเทศไทยพูดได้
ไม่ได้
ตัดออกนะ
ก็แค่ประเทศไทยทำไมอ่ะ แค่นั้นเอง
เราต้องไปไหนต่อขึ้นเหรอ
เราจะไปชมนิทรรศการกันครับเดี๋ยวไปชมกันเลยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะมาหอศิลป์ตื่นเต้น
ใส่แมสก่อนเดี๋ยวโดนด่าไป
ตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นครับแย่โอ้ตื่นเต้นโอ้ไม่เคย
โอ้ไม่เคยมาเลยโอ้ ทุกคนครับเนื่องจากข้างบนห้ามถ่ายวิดีโอเราจะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะบรรยายเอา ไปรับฟังการบรรยายจากนายกิตนัททวีพรกิตกุลกันเลยครับ
โทเรโตโดมิ
โทเรโต แล้วโดพอวอลเกอร์
โดมิเนนเวอร์ซี่
ที่จริงแล้วเนี่ยหอศิลป์เป็นที่ที่ถ่ายรูปสวย เป็นที่ที่ชิลเดินทางสะดวกแถมอยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับ น่าเสียดายนะครับที่มันจะปิดตัวลงแล้ว แต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ ไปเที่ยวไปถ่ายรูปไปเก็บความทรงจำดีๆกันที่หอศิลป์นะครับ อยากให้ต่อสัญญามากๆเลยครับ เชียบ จากหอศิลป์มาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอแสงแสงอะไรนะ
Flying Whale
อะไรนะ
Flying Whale
ขออีกทีดิ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกที
Flying Whale
ใช่ แต่ไม่รู้ด้านในถ่ายได้หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าถ่ายได้เราจะถ่ายมาให้ดูนะจ๊ะ
เร็วค่ะ
เพราะอะไร
พี่เร็วกัด
ขณะนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วมีคนมาเพิ่มครับนี่คือกระเตยครับ ขณะนี้เราจะไปชมงาน art ในราคา 300 บาทที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ไปกันเลย
เย้
เย่
ปวดขี้ว่ะ
เฮ้ย ออกอากาศไม่ได้เฮ้ย
เอ้ยก็ตัดออกดิ
อย่าโยกลิฟต์อย่าโยกลิฟต์เดี๋ยวไม่ได้ไปอย่าโยก ตอนนี้เราจะไปแล้ว ลิฟต์ขึ้นแล้วโว้วโว้ว
ไอ้เหี้ยรู้สึกมึนหัวจังวะไอ้สัตว์
อย่าบัวเซโย
โอ้มาแล้วไอ้
ไปเร็วหน่อยตอนที
อะไรครับเนี่ย บัตรนักเรียนก็ไม่มีบัตรประชาชนก็ไม่มี
พาสปอร์ตก็ไม่มีไม่มีสักอย่าง
รูปอ่ะรูปไหนดีอ่ะ
เด็กต่างด้าววะเนี่ย
รูปอันไหนก็ได้ครับเอาไปเถอะ
สักอย่างหนึ่งที่มันบอกว่าเราเป็นนักเรียนน่ะ
ไม่มี
กูอยากชอบ
นี่อ่ะเนี่ยนะไม่รู้
เออให้เขาดูนี่ไงเป็นนักเรียนไง
ไม่เอารูปมันเหี้ยเฮ้ยนี่ไง
นี่ไงนักเรียนนักเรียน
นี่ไง
เอาแล้วเว้ยนักเรียนมาแล้ว ไหนนักเรียนแล้วเว้ย
ไอ้นี่สุดกว่าไอ้นี่สุดกว่า
ไอ้นี่สุดกว่าไหนดูรูปดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูเป็นความลับไม่ดีไม่ดี ผมให้ดูโคตรจี
เฮ้ยเอาว่ะทำไมไม่เอารูปนั้นมาวะ
ให้คนไม่มีบัตรนักเรียนถือบัตรด้วย ในที่สุดก็ได้เข้าครับทุกคนได้เข้าแล้ว เย่ เย่เย่ เย่ Oh my god Oh my god Oh my god โคตรสวยเลย โคตรสวยเลย ไอ้โคตรสวย โอ้
คุ้มมา300เนี่ย
300โอ้
กูแสบ
ว้าว โอ้ my god
เฮ้ยเหมือนนี้ปะ ที่เขาเป็นรูปเขาประดับ
ว้าวโคตร art gallery เลยครับคุณผู้ชม
ไปต่อวะ
ไปต่อปะ
ซับไปสุดไปสุดซับไปสุดอย่ากลัวความสูงซับไปเลย
แล้วคือปกติกูว่าเป็นผมกลัวว่ะ
รวมทุกบันไดเลย ถ้าคุณยังไม่เห็นความสูงแพทย์เดี๋ยวขึ้นไปให้ดูว่ามันสูงแค่ไหน นะครับ เนี่ยความสูงมันประมาณเนี้ย ห้องต่อไปกันเลยดีกว่านำเลยครับไกด์นำเลยไกด์นำเลย นี่โอ้โห
มีคนอยู่
อะไรฮะอะไรล่ะ
ทำไมไม่ไปห้องต่อไปวะ
ทำไมไม่ไป ไปกันเลย
โอ้โห
โอ้ my god ว้าว โอ้เป็นงี้โอ้ my god ว้าว
อ้อมอยู่ข้างหลังได้
โอ้ my god โอ้ my god
สวยโคตร
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ขนาดนี้ครับคุณผู้ชม โคตรเท่ครับ งานที่นี่ทำดีดีชอบอ่ะ ว้าว ว้าว
สุดยอดไปเลยนะฮะ
สุดยอดเลยครับ
ยอดเลย
Is the story of a man who lived 500 years ago.
ซับเธอไปทำอะไรนะ
Throughout his 67 years on Earth, Da Vinci created over 6,000 manuscripts of notes and drawings to document his observations,
ขี้แอกจังครับ
theories.
เป่านิ่งแล้ว ไงครับกับการเที่ยวงานอาร์ตครับ งานอาร์ตเป็นไงครับ
นี่คือคนมือกล้องได้ถ่าย
ชมงานอาร์ตแต่เหงื่อแตกครับอะไรครับเนี่ย
ไปทำอะไรกันมา
โยนบอลในงานอาร์ตครับเฮ้ย
มีภาพไหมมีภาพไหม
ดาวินชีต้องภูมิใจในตัวพวกเราครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนขณะนี้เกิดการแบตหมดนะครับเลยมาโผล่อีกทีอยู่ที่จตุจักรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ โดมิเนน
ลาคุณผู้ชมลาคุณผู้ชม ลาคุณผู้ชม ลาเขาสิ bye bye เขาสิ bye เขาไม่ใช่ bye กู bye เขา
อะไรวะเนี่ย
จบเหอะ โอ้ย ไอชั่วร้าย